สวัสดีครับทุกคนนะครับมื้อนี้ครับ ผมสิพาพี่น้องนะครับ มาเฮ็ด กายิงน้ำมันเครื่องครับพี่น้อง ทำจาก ขวดพลาสติกเก่าครับพี่น้องครับ ขวดที่มีหัวบีบนะครับ มีหัวบีบพี่น้องครับก่อนอื่นเราต้องไปหา วัสดุก่อนพี่น้องวัสดุก่อนนะครับ ซันซิล แล้วก็ นี่พี่น้องเด้อ นี่ครับยี่ห้อนี้นะครับ HD พี่น้องซันซิล พี่น้องครับ มาแล้วครับ สองมีหนึ่ง เขาจะเอาปองนี่นะครับพี่น้องครับเห็ดนะครับ มันจะปองใหญ่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะจะบรรจุน้ำมันเครื่องได้หลาย อุปกรณ์ก็คือนะครับขวดพลาสติกเก่านะครับสองคือนี่ครับ สามทางสายลมพี่น้อง เนี่ย สามทางสายลมนะครับ แล้วก็นี่พี่น้องสำคัญนะครับ ขาเต้นครับขาเต้นกลางนอนพี่น้องเขาย่ำไปนอนน้ำตรงน้ำตามันเก่าแล้วนะครับจะเก็บขามันไว้ข้างในมันจะมีหูพี่น้องนี่ พี่น้องสังเกตไหมนะครับ มันจะมีรูนะครับ มันสิได้ทรงความยาว ของอันนี้มาใส่ปากขวดครับพี่น้องครับ มาเฮ็ดกันเลยครับ อุปกรณ์หนึ่ง ท่อขาเต้น ใส่อันเดียวกับพ่อพี่น้องใส่อันเดียวกับพ่อใส่แท่งเดียวกับพ่อนะครับ สอง ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นครับถอดหัวครับ ไขควงครับ ปี ถอดเลยพี่น้อง อันนี้บ่หยังไรครับถ้าเอาตัวใส่ในมันกันเลยครับ โอ้อันนี้มันทำไมเป็นสกปรกมาก เนี่ยพี่น้องมันจะมีใส่ในอยู่ครับใส่น้อยๆเขาเอามาเฮ็ดทอทรงแล้วมันเครื่องครับเอาแต่แค่นี้ครับ เอาแต่แค่นี้พี่น้อง อันนี้ก็ หาไม่กรนะครับ อันนี้ถอดหัวแล้วนะพี่น้องเนาะถอด แล้วก็ถอดออกมาครับ มันจะมีทอขาวๆพี่น้อง ดึงออกมาเลยครับ แล้วก็ถอด บูทนี้ออกพี่น้อง บูทนี้ถอดบ่ยากครับเขาจะหมุนหมุนมันก็หมุนสร้างใส่เลยพี่น้องเด้อแต่ว่ามันบ่ออกครับบัดที่นี้เขางัดจักหน่อยครับป๊อก นี่ออกเลยพี่น้องอุ้ย สปริงครับเอาสปริงไว้พี่น้อง มันจะมีลูกปืนนะครับลูกปืนพลาสติกอยู่ข้างในนี่พี่น้อง มีสองลูกเด้อพี่น้องครับรุ่นนี้มีสองลูกเอาออกทั้งสองเลยครับ เอาลูกปืนออกนี่ลูกปืนออกครับ ลูกปืนพลาสติก ลงแล้วครับลง อันนี้ก็มีครับ อันนี้ตัดออกครับตัดออก ตัดออก แล้วมันก็จะเห็นลูกปืนลักษณะเดียวกันครับแทงออกเลยครับ ไม่ ออกแล้วครับ นี่ลูกปืนครับ แต่ว่าสปริงใส่กลับคืนคือเก่าเด้อครับเด้อนี่ครับแค่นี้แหละครับเห็นเป็นรูแล้ว บัดที่นี้เขาใส่กลับคืนครับ ใส่กลับคืนเอาสปริงเข้าไปคือเก่าครับ ใส่กลับคืน อันนี้มันก็ซุบกันอยู่ซื้อรถพี่น้องเนาะมันสิมาแน่นอยู่ตอนเอาฝาใส่ครับ เดี๋ยวเลยครับฝา ถอดออกแล้วเป็นจังซี่แล้วพี่น้อง ซุบเข้าไปครับ ซุบเข้าไป พักเข้าไปครับพี่น้องครับ ขันมันบ่ได้เขาก็กดเข้าไปครับ หมุนจังหน่อยครับหมุนหมุนหมุน ดึงเบิ่งเข่าแล้วพี่น้อง ที่นี่หู้โล่งครับ มา เดี๋ยวกันไกลกันไกลกันไกล มาแล้วครับ ตัดเอาท่อครับ อันนี้ใส่กลับคืนคือเก่าครับ ใส่กลับคืนเข้าไปด้านในฮะ มันจะเป็นท่อลมลงมาครับตัวนี้ลงมาเป่าครับ ใส่กลับคืนด้านในตัวนี้ประกอบครับประกอบ ตัวนี้นะครับ พี่น้องต้องเจาะหูนะครับเด้อเจาะหูครับ ดอกสว่านขนาด โอ้ขนาดเท่าไหร่พี่น้องเนี่ยมันลบ เอาเจาะ ลองอีกพี่น้องลองอีกไม่ให้ นะครับ โอเคครับ เจาะรูขวดครับ เอาสายยางที่เขาตัดออกมาครับประมาณนี้นะครับเขาสิเสียบลมเข้าไปพี่น้อง เสียบลมครับ ทางนี้เขาหัวปั๊มลมครับแล้วเป่าครับเขาหัวเป่าครับ มาครับเสียบไปครับ กันลมดันรุดออกมาพี่น้องครับขันเห็นเลยครับ โอ้ย โอเค งานปิ๊กครับพี่น้องครับ ข้างบนกับขันครับอย่า มันจะเป็นลักษณะนี้ครับลักษณะนี้นะครับ นี่พี่น้อง ขันให้แน่นเลยครับทางนี้ หัวเป่าลมเขาสิมาเสียบเขาครับทางนี้สิพ่นน้ำมันเครื่องครับพี่น้องครับ แต่ว่าเขาต้องมาเสียบสายอีกพี่น้องครับเสียบสาย โอ้ฟิตจะหน่อยพี่น้องมันดีแล้วครับเป็นฟิตครับ โอเคครับ เราก็มาเสียบเข้านี้ครับ พี่น้องครับหู้นี่ครับที่เขาจอไว้นะครับ เสียบเข้าไปครับ สายนี้สีน้ำมันเครื่องขึ้นมาครับ สีน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับ เวลามันถึงแรงดันเข้าไปในพีมันก็สิดันน้ำมันเครื่องขึ้นมาพี่น้อง เอาอันที่เกี่ยวนี่ออกพี่น้องเพราะว่าเขาขันออกเลยนะครับ ชึบ นี่คือตัว ไปต่อใส่กับ หัวนะครับ ชึบ ก็เป็นความพร้อมกลับมาถึงขันมาลองกันแล้วนะครับเสียบปลั๊กปั๊มลมแล้วครับ พี่น้องครับ หัวเป่าลมโซมิกพี่น้องขันออกครับ ขันปากมันออกแล้วพี่น้องเด้อ ครับ ขัน ครับขันออกแล้วพี่น้องครับมันสิพอดีเลยครับ พอดีกับบูนี่นะครับพี่น้อง โอ้อันนี้ทางออกพี่น้องแน่นๆเลยครับ หลังจากที่เสียบแล้วก็เป็นจังซี่แล้วครับพี่น้อง ปืนยิงน้ำมันเครื่องครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเวลาเติมน้ำมันเครื่องกันเลยครับ นะครับถอดสายครับ ถอดสายออกจาก จุ๊บนะครับ สามทางครับ เป็นสายยางก็ซื้อครับพี่น้องหมุนเลยครับ หมุนเลยนะครับ ออกครับ โอ้ได้หลายอยู่พี่น้องเกือบลิตรเลยครับ รีบเป็นลิตรบุนี่ประกอบพี่น้องประกอบครับ ง่ายๆครับ เพราะว่าฝามันหมุนได้พี่น้องฝามันหมุนได้ครับ ตั้งตัวมันลงเลยพี่น้อง ตั้งตัวลงแล้วก็หมุนฝาเข้าไปเลยครับ เอาให้แน่นเลยครับ เนี่ย ให้แน่นเลย เพราะว่ากันลมดันออกนะพี่น้องแล้วก็สายนะครับที่เขาถอดอันนี้ พี่น้องเบิ่งครับ หัวของสายนี่เขาเอาตะไบฝนจังหน่อยโอ้ไม่แม่นพี่ มาลองกันเลยครับแบบที่นี้ครับ มาลองกันเลย เสียบเข้าไปพี่น้องหูพอดีเลยครับ เนี่ย หูพอดีเลยเอาพี่น้องลอง ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบัตรจัดตุกเพื่อนไปกับเด้อพี่น้องครับ